สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจสู่การสร้างสรรค์ชีวิต ในแบบของคุณได้อย่างอิสระมีความสุข และพบความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณการคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ คลิปวันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องค่ะ จะเป็นคลิปจากต่อเนื่องจากเอ่อครั้งก่อนครั้งก่อนนะคะเอ่อ Aunty ทำคลิปสำหรับความโชคดีของคนในคนที่เกิดในแต่ละวัน และคลิปวันนี้ก็คือความโชคดีของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยไพ่สองสำรับนี้นะคะ ว่าความโชคดีอะไรบ้างสำหรับในคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนอื่น Aunty ขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ว่ามีพลังงานของผู้ใดบ้างเข้ามาชมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยพลังงานรวม เพราะฉะนั้นอาจตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ ให้คุณเลือกรับแต่พลังงานบวก ชมให้จบค่ะ ถึงแม้พลังงานไม่ตรง แต่คลิปของวันนี้คือคลิปของคนวันคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรมาค่ะ ใบที่หนึ่ง เก้าถ้วย จากรูปนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมานะพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และบางสิ่งบางอย่างที่ทำนี้เป็นสิ่งที่คุณรัก และต้องการจะทำมันให้สำเร็จ ดีจัง คุณรักที่จะทำงานนี้นะคะ คุณมีความสุขกับการทำงานนี้ แล้วยังไงต่อคะ ห้าไม้เท้า นอกจากคุณมีความสุขกับการที่คุณได้ทำงานนี้แล้วเนี่ย คุณก็ยังได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างของคุณในการที่จะช่วยเหลือคุณ ในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณรัก และเขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ดีมากๆเลย ไปที่สามค่ะ The Chariot พลังงานของคนที่พบทางเลือก แต่คุณคิดแล้วว่าคุณจะไปทางไหน มีสองทางให้คุณเลือก ทางหนึ่งอุดมสมบูรณ์ กับทางหนึ่งดูไกลไกล แน่นอนคุณต้องเลือกทางที่ถูกในชีวิตของคุณ เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต คนที่กำลังพบทางเลือกนะคะ แต่คุณกำลังเลือกถูกและไปต่อ ได้อย่างสบายใจ ต่อค่ะ สามไม้เท้า คนที่กำลังที่เตรียมพร้อม ที่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเพิ่งได้งานมาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้งานมาก็ได้ บางคนบางท่านก็กำลังจะพบงานที่ตัวเองมีพรสวรรค์นะคะ ดูต่อค่ะ ว้าว สิบเหรียญ พลังงานบางพลังงาน มีความมั่นคงอยู่แล้ว มีความสุข กำลังเล่นกันอย่างมีความสุข ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ความรัก ความเอาใจใส่ ความสุข พลังงานดีจริงๆค่ะ พลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของคนวันพฤหัสดีมากๆ หกไม้เท้า นอกจากจะมีความสุขสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีทำบางสิ่งบางอย่างจบ และมีการเฉลิมฉลองกัน หรือบางคนบางท่านอาจจะเพิ่งไปงานแต่งงานมาก็ได้นะคะ หรือบางคนบางท่าน เพิ่งจะผ่านวิธีแต่งงานมานี่เอง ว้าพลังงานคนวันพฤหัสดีมากๆเลยนะคะ ต่อนะ Justice คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมสุดๆ เป็นคนที่เอ่อถ้าพูดถึงหนังจีนก็ จอมยุทธทรงคุณธรรม คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม มั่น มั่นคง และชัดเจนกับทุกๆเรื่อง เยี่ยมค่ะ สี่เหรียญ พลังงานของบางบางท่านที่กำลังเริ่มเก็บออมนะคะ ตู้เซฟ เริ่มเก็บออมและเริ่มเป็นเศรษฐีพูดง่ายๆดีกว่า เริ่มจัดการบริหารเรื่องเงินได้เป็นอย่างดีมากๆ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ต่อมาเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความโชคดีของคนที่เกิดวันพฤหัสมีอะไรบ้าง ความโชคดีของคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้าง พบความโชคดีอะไรคะ คนเก่ง คนยุติธรรม คน คนน่ารักอย่างคนวันพฤหัสจากพลังงานที่บอกมา จะพบเจอความโชคดีอะไร หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ สุดยอดมากๆเลย หนึ่งเหรียญ ความโชคดี ความได้โชคลาภ ได้เงินก้อนใหญ่ ได้บ้าน ได้ความอุดมสมบูรณ์ โชคดีสุดๆเลยค่ะ มากๆด้วย ใบแรกเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ ลาภฟุกๆ หรือจู่ๆก็ได้โบนัสก้อนใหญ่ มาหล่นทับคุณเลย ใบที่สองค่ะ เจ็ดไม้เท้า ก็ยังอยู่ในส่วนของความมั่นคงอีกนะคะ คุณก็กำลังทำงานเพื่อสร้างความมั่นคง สร้างบ้าน บ้านคือความมั่นคงค่ะ ให้กับชีวิตของคุณ คุณกำลังเฝ้ามอง ผลผลิตที่คุณลงทุนไว้ เฝ้าดูค่าตอบแทนที่มันจะมาถึง เฝ้ารอ การสะสม เงินเพื่อสร้างบ้าน เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ เพื่อสร้างครอบครัวให้มีความสุข ความโชคดีต่อไปคืออะไรคะ ราชินีดาบ แล้วอะไรต่อคะ เก้าดาบ ไพ่บอกว่า ภาวะวิตกกังวล ภาวะการนอนไม่หลับ ของคุณ จากความเศร้าเสียใจ จากความสูญเสียอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ คุณจะตัดมันลงค่ะ ตัดมันออกไปจากชีวิตของคุณด้วยราชินีดาบ และก็มุ่งมั่นมาก อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ฉันแย่ ความโชคดีของคุณจะเข้ามาช่วยทำให้คุณ ตัดพวกนี้ได้ทั้งหมด ความเศร้าใจ เสียใจ ต่างๆ คุณจะตัดสินใจเด็ดขาดว่าฉันจะตัดมันให้สิ้น ฉันจะไม่ให้มันอยู่ในชีวิตของฉัน คุณเก่งค่ะ แล้วยังไงคะ เห็นไหมคะ คุณตัดสินใจที่จะตัดทุกอย่างแล้ว ความเศร้าเสียใจ ความสูญเสียทั้งหมด แล้วคุณก็กลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ ด้วยไพ่แปดเหรียญ แล้วคุณก็กลับมาพัฒนาตัวเองมากๆ มุ่งมั่น คุณจะลืมสิ่งต่างๆนั้นหมด แล้วทำ ทำงานต่อ ทำในสิ่งที่คุณรัก เพื่อต้องการให้บรรลุเป้าหมายของคุณ คุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ คุณจึงตัดสินใจที่จะตัดความเศร้าพวกนั้นได้ แล้วยังไงต่อคะ สิบถ้วย เห็นไหมคะ ทันทีที่คุณตัดพวกนั้นได้ ความรักความสมบูรณ์ ชีวิตต่างๆ ทั้งครอบครัว ทั้งผู้คนรอบข้างในการทำงาน ก็จะกลับมามีบรรยากาศที่มีความสุข สงบ มากๆค่ะ คุณจะพบกับความรัก ความเข้าใจกันและกัน ครอบครัวมีความสุข บรรยากาศการทำงานก็มีความสุข แล้วยังไงต่อคะ เซเว่นเหรียญ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ คุณก็พัฒนาตัวเองต่อ ว้าว หนึ่งดาบ เยี่ยมค่ะ คุณยังจะไม่หยุดพัฒนาค่ะ หลังจากที่คุณมีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว คุณก็ยังจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองจนนำพาตัวเองไปสู่ หนึ่งดาบ ไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณชนะได้ ชนะจากความเศร้า ชนะจากความสูญเสีย เยี่ยมมากๆค่ะ นี่คือความโชคดีของคุณทั้งหมดค่ะ แล้วเราให้ไพ่พันตาเล่าแนะนำคุณเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ไพ่พันตาขอแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะคะ กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ โชคดีมากๆค่ะ ใบแรกก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว หนึ่งเหรียญ สุดยอดมาค่ะ ไพ่พันตาอยากจะแนะนำอะไรคุณ น่ะ บำเรอสุขค่ะ <laughs> หาเวลา ให้ของขวัญกับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง บ้าง เพราะว่าคุณทำงานหนักมากด้วยไพ่แปดเหรียญและไพ่เจ็ดเหรียญ นะ หาเวลามีความสุขกับตัวเองบ้างนะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง เนาะ นี่ไง ไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้าง เนาะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ รีแลกซ์บ้างค่ะ รีแลกซ์ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความตึงเครียดและคุณไม่ต้องกลัว ยังไงคุณก็จะได้พบความโชคดีมากๆเลยค่ะ แล้วยังไงคะ ริเริ่ม พอคุณมีความสุข สมองคุณโปร่งโล่งสบายจากการพักผ่อน คุณจะสามารถคิดไอเดีย คิดธุรกิจ คิดงานใหม่ๆขึ้นมาได้ แล้วยังไงต่อคะ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อเอ่ย งานใหม่ๆของคุณ คุณก็จะได้คิดขึ้นมา ยืนยันค่ะ คุณจะก่อเกิดไอเดียใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตของคุณนะคะ สิ่งต่างๆ เพราะชีวิตของคุณโชคดีแล้วค่ะ จากนี้ไป ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ